การอยู่ในกรุงเทพอะค่ะ อายก็จะชอบนั่งมอไซค์แทนแท็กซี่ในการไปทำงาน โดนแดดเต็มๆเลย หมองคล้ำ เกิดฝ้ากระรอยดำรอยแดง แถมเป็นคนที่นอนดึกด้วยนะคะ หลังทำเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าหน้ากระจ่างใสขึ้น ริ้วรอยเนี่ยดูจางลง คือดีจริงๆ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ อายนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็น เอ็ม ซี Pretty อยู่ค่ะ เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์แบบ adventure วันไหนที่ไม่มีงานหรือว่าตารางว่างเนี่ย ก็จะชอบไปทะเล ไปล่องเรือ เราเนี่ยจะโดนแดดเต็มๆ ทำให้ผิวหน้าเนี่ยหมองคล้ำ เกิดทั้งริ้วรอย ฝ้ากระ รอยดำ รอยแดง รอยสิว แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูโทรมมากๆด้วยค่ะ หลังทำนะคะ เห็นได้เลยว่าผิวหน้าเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น คือดีจริงๆ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำค่ะ ตอนนี้นะคะที่พิมทาราเนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่ ทำตัว Dual Yellow นะคะ แถมมาร์คคอลลาเจนให้ฟรีด้วย อายขอแนะนำให้ทุกคนมาลองดูค่ะ รับรองสวยจบคุ้มสมบูรณ์แบบต้องที่ pimtara Estetica ค่ะ